อืม
หิวนมเหรอคะ
อืมหิวนมเหรอคะ อ่าอ่าอ่าบ่นบ่นนะ
อืม
ใช่ไหมยังเหลืออีกหน่อย
กินน้ำไหมคะของขวัญ
เออจะไปเอาน้ำแข็งแหวนโตขึ้นยายจะกินโค้ก เอาโค้กเอาไปเจ๊
กิ้งไปกิ้งมา
บ่นอะไรคะ จ๊ะ บ่นอะไรคะ
กลางวันก็นี่แหละนอนเล่นไปเล่นมาแหละครับ เอ้ยกวักมือกวักมือแม่
มือเหรอคะ กวักมือเหรอคะ ยิ้มให้พ่อยิ้มให้พ่อ ยิ้มให้พ่อ นี่ นี่
ยิ้มตาหยีเลย
ยิ้มให้พ่อ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มให้พ่อเหรอคะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน นี่นอนกิ้งคนเดียวแหละ กิ้งไปกิ้งมา กิ้งไปกิ้งมากับบน